สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องเงินเยียวยาจากรัฐบาล โครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม 2564 เป็นวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลให้พอดีนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะครับ ขนาดในประเทศไทยวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 2,302 คน และเสียชีวิตเพิ่ม 24 คนนะครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เสียชีวิตด้วยนะครับ ในขณะที่สถานการณ์โลกกำลังถูกโรคระบาดอย่างหนักนะครับ ก็ถือเป็นวิกฤตอย่างแรง แต่ว่าประชาชนคนไทยยังโชคดีนะครับ ที่มีรัฐบาลช่วยเหลือ มีเงินเยียวยาจากรัฐบาล โครงการคนละครึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเฟส 3 นะครับ เฟส 1 และเฟส 2 ก็กำลังจะหมดในเดือนพฤษภาคม ในปลายเดือนพฤษภาคมนี้แล้วนะครับ ก็จะต่อให้อีกเฟส 3 เรามาดูกันนะครับ รายละเอียดและโครงการนี้มันมีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ ทุกคนกำลังรอคอย กำลังหวัง กำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อนะครับ ก็หลายๆ คน โดยเฉพาะคนที่ไร้สัญชาติอย่างเรานะครับ เห็นได้โพสต์กันถามกันเข้ามาในกลุ่มหรือในที่อื่นๆ นะครับ ว่าคนไร้สัญชาติอย่างเรา กลุ่มพื้นที่สูงอย่างเรา กลุ่มชาติพันธุ์อย่างเรา มีสิทธิ์ไหมเนาะ เราได้รับสิทธิ์ไหมเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถามกันมาเยอะแยะเลยครับ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยกันให้หายข้องใจนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูว่าโครงการนี้มันมีโครงการอะไรบ้างนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 เพิ่ม 16 ล้านสิทธิ์นะครับ เผยมาตรการทั้งหมดครอบคลุม 51 ล้านคนนะครับ ใช้งบเงินกู้กว่า 2.25 แสนล้านบาททีเดียวนะครับ โครงการได้แก่ 1 โครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยกลุ่มเป้าหมายจำนวน 31 ล้านคน แบ่งเป็นผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1 และเฟส 2 แล้วจำนวน 15 ล้านคนนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยกระทรวงการคลังจะเปิดให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ได้ลงทะเบียนเพิ่มอีก 16 ล้านสิทธิ์นะครับ สำหรับที่จะให้ลงทะเบียนวันไหนนั้น ยังไม่มีความชัดเจนนะครับณตอนนี้ โครงการที่ 2 คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป้าหมายจำนวน 13.65 ล้านคนนะครับ เกือบ 14 ล้านคนเลยทีเดียว โครงการที่ 3 เพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 2.5 ล้านคน โดยรัฐบาลจะโอนเงินเพิ่มให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการและผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเดือนละ 200 บาท เป็นเวลา 6 เดือนนะครับ โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 4 ล้านคน เพื่อเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายของกลุ่มผู้มีกำลังซื้อโดยรัฐบาลสนับสนุน e-voucher สูงสุด 7,000 บาทต่อคนเลยนะครับ สี่มาตรการนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมาตรการเริ่มหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เพื่อให้ทุกคนออกมาใช้จ่ายได้ คาดว่าจะเริ่มมีเม็ดเงินเข้าสู่ระบบช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิ้นเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งในสี่มาตรการประชาชนจะเลือกได้เพียง 1 คนต่อ 1 โครงการเท่านั้นนะครับ
Okay.
เรามาดูว่า ทั้งนี้มาตรการเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดไวรัสโควิด-19 ระลอกเดือนเมษาวันนี้นะครับ ถือเป็นการช่วยเหลือได้ครอบคลุมประชากรมากที่สุดถึง 51 ล้านคน โดยใช้งบประมาณรวมกว่า 2.25 แสนล้านบาท ซึ่งอยู่ภายใต้พรก.กู้เงิน 1 ล้านบาทนะครับ และเรามาดูว่ามีใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ มีใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ อันนี้คือสำคัญอย่างมากสำหรับเราผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยนะครับ หรือคนบุคคลที่ไร้สัญชาติทั้งหลายเลยนะครับ ก็คือเงื่อนไขนะครับ มี 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 ก็คือต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ หมายความว่าต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชนคนไทยเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รวมถึงผู้ที่ถือบัตรประจำตัวบุคคลซึ่งไม่มีสัญชาติไทยทั้งหลายแหละ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลพื้นที่สูง กลุ่มไร้สัญชาติ กลุ่มชาวเขา กลุ่มผู้ไม่มีสถานะทางทะเบียน หรือเรียกง่ายๆ ว่ากลุ่มที่ผู้ที่ถือบัตรหัว 0 หัว 6 หัว 7 หัว 8 นะครับ ที่ไม่มีสัญชาติไทย ที่ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหลายแหละ นั่นคือหมดสิทธิ์นะครับ 2 เงื่อนไขที่ 2 ก็ถึงแม้จะเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยก็ตาม ถ้าอายุยังไม่ถึง 18 ปีบริบูรณ์ ก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ต้องอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ 3 ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนมาก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นคนไทยใช่ว่าจะได้สิทธิ์ทุกคนนะครับ โอ้ย 60 กว่าล้านคนเลย ไม่น่าจะได้ แต่ก็เกือบได้นะครับ สิทธิ์ที่จะ ครั้งนี้รัฐบาลมุ่งเป้าหมาย 51 ล้านคนนู่นนะครับ ก็ถือว่าเยอะ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ บุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยอย่างเรา ก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำมาหากินทางใครทางมันนะครับ ส่วนคนที่ได้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจนะครับ แต่ยังมีหวังวันนี้ก็คือวันที่ 16 ต้องถูกรางวัลแน่นอนครับ เราชนะและคนละครึ่งต่างกันยังไงครับ ที่ไม่ต่างกันเลยก็คือเงื่อนไขนะครับ คนเราชนะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีเท่านั้น ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่เป็นข้าราชการการเมือง ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบำนาญ เบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 300,000 บาทต่อปี ไม่ใช่บุคคลที่มีเงินฝากในทุกบัญชีไม่เกิน 500,000 บาทนะครับ อันนี้สำหรับเราชนะ เงื่อนไขสำหรับคนละครึ่งก็คือต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนและมีสัญชาติไทยนะครับ ต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนนะครับ อันนี้ไม่แตกต่างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเราชนะหรือคนละครึ่ง สำหรับเงื่อนไขไม่ต่างกันนะครับ ต่างเพียงที่ว่าคนที่มีสัญชาติไทยกับคนที่ไม่มีสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่มีสัญชาติไทยก็ไม่มีสิทธิ์ทั้งสองโครงการเลยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี รักษาตัวใครตัวมันด้วยนะครับ สำหรับครั้งนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม รับฟังจนจบ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ต่อไปผมจะทำคลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องฉีดวัคซีน และก็เรื่องประกันสังคมและสิทธิอื่นๆ ต่อไปนะครับ โปรดติดตามชมนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับ สวัสดีครับ